สวัสดีค่ะ คนบ้าเที่ยวทุกคน ที่นี่ค่ะ Tsurunoyu Japan Akita สวัสดีค่ะ คนบ้าเที่ยวทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ ทุกคนนะจะพาทุกคนมาเที่ยวที่ Tohoku ค่ะ ที่นี่ค่ะ Akita นะทุกคนคือแบบนัดอยากมา Akita นานมาก แล้วเรียวกังที่นัดจะพาทุกคนไปดูต่อจากนี้นะคะ เป็นเรียวกังที่ จองยากมากและนัดอยากมาแบบนานมากก่อนโควิด คือนัดเคยจองได้แล้วหนึ่งครั้ง และพอกำลังจะบินปุ๊บโควิดมาแล้วก็ต้องไม่ต้องมา แล้วครั้งนี้ค่ะ จองได้อีกแล้วทุกคนมันความยากในการจองก็คือแบบควรต้องจองล่วงหน้าหกเดือน แล้วคือโทรจองเวลาแบบตอนตีห้าของประเทศไทย เพื่อที่เนี่ยจะเป็นเจ็ดโมงเช้านัดโทรมาตอนตีห้าวันที่หนึ่งเมษ เหลือห้องแค่สามห้องนะไม่รู้ว่าคนก่อนนะนะโทรตอนไหนแต่ฉันแบบตั้งนาฬิกาปลุกปุ๊บโทรเลย แล้วมันก็เหลือสามห้อง แล้วนัดก็ได้มาจริงๆค่ะ โอเคทุกคนตอนนี้อยู่หน้าสถานีนะคะ เดี๋ยวเรารอรถบัสนะคะ เพื่อที่จะไปเรียวกังแสนพิเศษกันนะคะทุกคน คลิปนี้คือแบบทุกคนต้องติดตามเลยนะ โอเค เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆของทาซาวาโกะ station นะคะ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นบัสไปเรียวกังกันนะจ๊ะ เย้ ว้ายมันสวย ตอนนี้ค่ะถึงที่ Tsurunoyu ออนเซ็นแล้ว ตอนนี้นะคะอยู่ที่ Tsurunoyu ออนเซ็นนะคะ เป็นออนเซ็นนิวโตะค่ะทุกคนแถวๆนี้นะคะ จะมีเรียวกังทั้งหมด แปด เรียวกังค่ะ แต่เรียวกังที่ Tsurunoyu แห่งนี้นะคะ เป็นเรียวกังที่เก่าแก่มากที่สุดของ แปด ออนเซ็นนี้เลยค่ะทุกคนคือข้างหลังแบบธรรมชาติมากดูดี ดีมาก เก่าของ อุ้ยนี่ดิ นี่ตรงนี้คือแบบไฮไลท์ที่เขาจะแบบมาเดินถ่ายรูปกันนะคะ ที่นี่นะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้มานอนค้างสามารถมาลงออนเซ็นได้ถึงบ่ายสามนะคะ walk in มาเฉพาะออนเซ็นได้ แล้วหลังจากบ่ายสามจะเป็นแค่ แขกของโรงแรมเท่านั้นถึงจะลงออนเซ็นได้นะคะ อันนี้คือนัดอยู่ตรง reception ทางเข้า นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูโรงแรม Tsurunoyu ออนเซ็นกันนะคะทุกคน โรงแรมนี้มีประวัติมากมายหลายอย่าง เดี๋ยวเราให้ฟังเรื่อยๆกัน แต่ตอนนี้ถึงแล้ว เย้ ตู้เย็นธรรมชาติ นี่ หยิบน้ำได้จากที่นี่เลยทุกคน Tsurunoyu นะคะ ก็คือ นกกระเรียนนั่นเอง ที่นี่ก็จะมีสัญลักษณ์นกกระเรียนอย่างนี้นะคะ อันนี้เปิดขึ้นเป็นอะไร หนึ่ง สอง สาม ทะดา นี่ ก็จะเป็นมีความแบบทำชา ใส่ชุดยูกาตะแล้วค่ะทุกคน เรากำลังจะไปลงออนเซ็นกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปลงออนเซ็นบ่อรวมก่อนนะคะ บ่อรวมก็คือเป็นนิวโตะออนเซ็น ซึ่งเป็นออนเซ็นน้ำนมสี ฟ้าขุ่นที่แบบไฮไลท์ของนิวโตะต้องมานะคะ ตอนนี้เราคือนี่ใส่ชุดยูกาตะเพื่อที่จะไปลงออนเซ็นแล้ว โอเค เดี๋ยวรอสมาชิกแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวนะจะเดินไปที่นิวโตะออนเซ็นบ่อรวมค่ะทุกคน ไป โดนกระทืบแล้ว ตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณห้าโมงกว่าค่ะ มืดสนิทจิตใส่หน้าเลยนะคะ เดี๋ยวประมาณหกโมงเย็นนะจะเดินไปทานอาหารเย็นนะคะ เขาบอกว่าอาหารเย็นที่เนี่ย perfect มาก อร่อยมาก แล้วก็มีซุปมันเผาญี่ปุ่นด้วย เป็นมัน Akita เดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วตอนนี้บรรยากาศตอนกลางคืนก็คือแบบสวยอีกแบบนึงที่ฉันต้องมา ขอแสงสว่างจากตรงนี้เพื่อทำวิดีโอนะคะทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูนะคะทุกคนว่ามันเป็นประมาณไหนกับที่นี่ค่ะ Tsurunoyu onsen Akita ตอนนี้นะคะเข้ามาอยู่ในห้องอาหารแล้วนะคะทุกคน
อ้าวอ๋อใช่ไหน
เขาก็จะเป็นเบอร์โต๊ะของเรานะคะ แล้วก็จัดมาให้เป็นเซตๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอาหารกันว่าเป็นไง แล้วก็ห้องน่ารักมากเลย แล้วก็มีคุณลุงนะคะ เขามาทำอาหารให้
อันนี้ค่ะ
แล้วก็สามารถตักซุปมันภูเขาได้ตลอด
นั้นมี ไหน
All you can eat เลย ไป นี่บรรยากาศในห้อง เดี๋ยวไปดูหน้าตาอาหารกัน
เอาด้วยกันก็ได้นะ
นี่
มันเรียกหม่ำมัน หม่ำทำมากินกินเลย
อันนี้นะคะทุกคนเป็นปลาย่างที่หากินได้เฉพาะตามแบบบ้านนอกญี่ปุ่นนะคะ ตามต่างจังหวัด พวกในโตเกียวโอซาก้าอะไรพวกเนี้ยหากินไม่ค่อยได้จะอยู่แบบตามต่างจังหวัดนะคะทุกคน
อ๋อมีก้างเนาะ
คือปลาเนี้ยอร่อยมาก ทุกครั้งที่มาเรียวกังคือแบบ
เดี๋ยวไม่ต้องตุก มันร้อนร้อน
the best มากเดี๋ยวกินให้ดู
อ่าซุปมันร้อนอ่ะ
ปลาระวังก้างนะพ่อ
อืม
มีก้าง
อืม อร่อยมากมันเค็มอ่ะ
มันเป็นก้างเล็ก
อืม อร่อย ปลาอร่อยมาก
ๆกินแล้วเหรอ
อืม เค็ม
แต่มีก้าง
อืม อืม เลิศ
มีก้างไหม
ส่วนอันนี้นะคะทุกคนเป็นซุปมันเผา มันภูเขาเผา อ่ะ มันคือเป็นของดี Akita เลยนะคะ มันภูเขา เดี๋ยวนะจะกินมันภูเขาให้ดู นี่หน้าตามันน่ากินมากทุกคน
เนี่ยพี่กินไปเลย
แต่ปลามันอร่อยมากเลยนะพ่อ
อืมไปอร่อยเดี๋ยวแกะให้เดี๋ยวแกะให้
งั้นพ่อจะมีแต่เห็ดอะ
อร่อยมาก
แกะให้เอาข้าวมาไม่เป็นไร
อร่อยมาก
นี่นี่นี่เดี๋ยวเอาหมูแกะแกะแกะปลาให้
อืม อร่อยมาก อันนี้เป็นห้องแบบห้องนั่งพักนะคะทุกคน เขาจะมีฮีตเตอร์ให้ในนี้ค่ะ เป็นฟืนจริงๆ ห้องนี้คืออุ่นสุดแล้ว อยู่ในออนเซ็นนะคะ อันนี้นะคะเป็นออนเซ็นบ่อรวมนะคะ แต่ว่าเป็นแบบ indoor ค่ะทุกคน ก็คือตอนนี้ต้องนอนออนเซ็นสบายสบาย ฝันดีนะคะทุกคน View from my room ค่ะทุกคน นี่ตื่นเช้ามาก็ธรรมชาติบำบัดมาก โห ควันออกปากเลยว่ะ Oh my god อาหารเช้า Day two ค่ะทุกคน วันนี้ประกอบไปด้วยแซลมอนนะคะ ไข่ดาว เครื่องเคียงต่างๆ แล้วก็ถั่วเน่าจ้า
เมื่อคืนเจอเรทยี่สิบสามจุดแปด
โอ้ย ข้าวเช้าอร่อยนะคะทุกคน เขาจะให้เป็นแบบปลา แล้วก็มีเครื่องเคียง เป็นอาหารแบบ traditional ปลาเหมือนปลาทูต้มเค็มอ่ะ อร่อย อร่อยมากเลยนะคะ ข้าวเช้าถือว่าเลิศ แล้วตอนนี้นะคะนัทก็เปลี่ยนยูกะตะมาอีกครั้งแล้วค่ะ เพื่อที่นัทกำลังจะเดินไปออนเซ็นค่ะทุกคน ออนเซ็นที่นี่ก็คือว่ามีทั้งหมด นั้นไม่จำไม่ได้แล้ว เยอะมากเลย น่าจะแปดบ่อ สิบบ่อเลยอะไรเนี่ยค่ะ ทุกคน คือมันเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะจะเดินไปออนเซ็นตอนนี้เลยค่ะทุกคน นี่ อันนี้เป็นลำธารที่ว่าเดินลงไปได้ด้วยนะทุกคน เมื่อกี้ไปแตะมาแล้วคือน้ำหนาวเฮือก น้ำหนาวเฮือกมาก ตรงนี้ค่ะ เป็นออนเซ็นบ่อรวมอยู่ตรงนี้ค่ะ ในตัวตึกของ reception นะคะ จะมี private ที่เป็น private สองห้องนะคะ เราสามารถเข้าไปแล้วก็ล็อกประตูแล้วก็แขวนติดป้ายว่าฉันอาบอยู่ได้นะคะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบห้องผู้หญิง แยกหญิงแยกชาย อันนี้รวม โอเค น่าจะพาทุกคนไปตะลุย เอ่อ ออนเซ็นกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ ไปดูให้ทั่วเลยค่ะว่าออนเซ็นที่นี่มีอะไรบ้าง
ก็เข้ามาอยู่ในออนเซ็นแล้วนะคะ อันนี้เป็นออนเซ็นของผู้หญิงนะคะ เป็นออนเซ็นนิวโตะออนเซ็นสีน้ำนมของผู้หญิงนะคะค่ะอันนี้นะคะนัดมา สองสาม ครั้งแล้วนะคะ ในบ่อของผู้หญิงแต่เป็น outdoor บรรยากาศดีมากไปเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการลงออนเซ็นกันค่ะ
ทุกคนอันนี้มันเป็นไข่ต้ม Amazing ไข่ต้มเพราะว่าเป็นไข่ต้มซีอิ๊วสโมก มันอร่อยมากเมื่อกี้กินไปแล้วลูกนึงเดี๋ยวกินอีก แกไข่ต้มกับวิวแบบเนี้ยโคตรฟินเลย และดูความไม่สุกของไข่นะทุกคน แต่แบบเค็มอ่ะ แต่ไม่สุกแต่เค็ม รีวิวไข่จ้ะ อร่อยดี ไปแล้วเหรอ อันนี้นะคะเป็นแมป อันนี้คืออันที่นัดลงเมื่อวานนะคะ คือลงมาปุ๊บจะเป็นบ่อรวมแบบ mix นะคะทุกคน แยกทางเข้าชายหญิง ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นของผู้หญิง inside เป็นบ่อข้างใน ผู้ชายผู้ชายข้างใน ผู้หญิงข้างใน และตรงนี้ค่ะเป็นบ่อรวม เอ้ยไม่ใช่ outside ของผู้หญิงอย่างเดียวตรงนี้ นี่ภาพรวมมันจะประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครเป็นผู้หญิงแล้วกลัวเขินก็คือไปอันนี้ค่ะ จะเป็นชาวผู้หญิง แต่ถ้าอันนี้เป็นอันไฮไลท์จะมีผู้หญิงและผู้ชายด้วยกัน นี่ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูของผู้หญิงอันนี้อย่างเดียวนะคะ เดินมาทางนี้ค่ะ นี่ อันนั้นค่ะ เป็นของผู้หญิงอย่างเดียว อันนี้นะคะทุกคนจะเป็นห้องของผู้หญิงอย่างเดียวนะคะ แต่จะเป็น indoor มันก็จะหน้าตาประมาณนี้ มีบ่อนิวโตะเป็นของผู้หญิงอย่างเดียว นิวโตะเป็นว่าน้ำนม ใช่ค่ะ นี่ โอเค อาหารที่เรียวกัง day three ค่ะทุกคน วันนี้มีหมู ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นซุปเหมือนเดิมนะคะ มันญี่ปุ่น มันเผา มันภูเขา แล้วก็ปลาย่างเหมือนเดิม เดี๋ยวคุณลุงจะมาตักให้ค่ะ อันนี้นะคะเป็นซาชิมิปลาท้องถิ่น ไม่แน่ใจว่าปลาอะไรนะคะ แต่น่ากินมาก วันที่สามนี่คืออลังการมาก ได้ของโคตรอลังการเลย ใครอยากได้ของอลังการอยู่ให้ครบสามวันนะทุกคน นี่ อันนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ เป็น private นี่ shower room แล้วก็ private อย่างนี้เลยจ้า
เฮ้ย ออนเซ็นเสร็จแล้วค่ะ อาบน้ำเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่หน้าสวยกว่าเดิมแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ออนเซ็นเสร็จแล้ว โอ้โห แบบ feel ดีมากเลยค่ะทุกคน แล้วนะกำลังจะไปกินอาหารเช้าในวันที่สี่นะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันว่าอาหารเช้าวันที่สี่หน้าตาจะแปลกไปยังไงนะคะ เพราะว่าที่นี่คืออาหารเช้ากับอาหารเย็นเขาจะเปลี่ยนทุกวันนะคะ แขกที่มาอยู่หลายๆวันไม่ต้องกลัวว่ามันจะซ้ำ ไปๆเดี๋ยวไปกินอาหารเช้ากันที่เดิมวันนี้นะคะได้เป็นปลานะคะ แล้วก็เป็นไข่ออนเซ็น สาหร่าย เครื่องเคียงค่ะ Tsurunoyu onsen แห่งนี้นะคะ มีความยาวนานประมาณ สี่ร้อย ปี เก่าแก่มากที่สุดในบริเวณนิวโตะออนเซ็นแห่ง Akita แห่งนี้นะคะ ที่นี่นะคะมีตำนานเล่าว่าเคยมีนกกระเรียนนะคะ ขาเจ็บได้รับบาดเจ็บ บินมาแช่ออนเซ็นที่นี่นะคะ แล้วเขาบินต่อได้เขาขาหายเจ็บ ชาวบ้านนะคะ เห็นว่าอย่างนั้นก็เลยแห่กันมาลงแช่ออนเซ็นเพื่อรักษาโรค และหลังจากนั้นที่นี่นะคะก็โด่งดังมากเพราะว่าเป็นการแช่ออนเซ็นเพื่อรักษาโรค Tsurunoyu ก็แปลว่านกกระเรียนนั่นเองค่ะ ที่นี่ก็เลยเป็นออนเซ็นของนกกระเรียน บ้านต่างๆที่เราเห็นนะคะ มีมากกว่า สี่ร้อย ปีทุกคน เขาอยู่กันแบบนี้มา สี่ร้อย ปีแล้ว Amazing มาก ซึ่งตัวบ้านคือแบบก็ยังคงดีอยู่เก่าค่ะจริง แต่ว่ายังคงดีแข็งแรง และก็มีบรรยากาศที่สวยงามมาก ใครมานิวโตะออนเซ็นแนะนำที่นี่ค่ะ Tsurunoyu onsen ทุกคน ตอนนี้ที่ Tsurunoyu ฝนตก เดี๋ยวอีกสักพักนี่ดูดิ เดี๋ยวหมอกมันจะเต็มที่นี่เลย คือดีมาก feel ดีมากค่ะ มาที่นี่ได้ทั้งแบบทุกอย่างเลย ดีมาก ไปดูบรรยากาศวันฝนพรำที่ Tsurunoyu onsen วันสุดท้ายของนัทกันค่ะ เลิศ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน นัดหวังว่าทุกคนจะชอบ Tsurunoyu ออนเซ็นที่ Akita เซมบุกุที่นี่นะคะทุกคน สี่ วัน สาม คืนกับที่นี่นะ รู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากๆที่ได้มานะคะ มาไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่าย แต่คือแบบมันคุ้มค่ามากจริงๆ สี่ วันเต็มที่อยู่ที่ Tsurunoyu คือดีมาก อาหารเช้าอาหารเย็นนะคะ เขาเปลี่ยนให้ทุกวัน ถ้าแขกที่มาทานที่นี่นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเบื่ออาหารนะคะ เขาเปลี่ยนให้คุณทุกวันเลยค่ะ แล้วก็บรรยากาศดีมาก เห็นหมอก เห็นแสงแดด เห็นใบไม้เปลี่ยนสี ทุกสิ่งของ Tsurunoyu นัดให้ สิบ เต็ม สิบ เลยค่ะ มีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่าบ้านเขาเก่า ดังนั้นเวลาเอิ่มเดินหรือเวลาเราเก็บกระเป๋าหรือเวลาเราตอนเรานอนอย่างเงี้ยค่ะ เราจะได้ยินห้องข้างๆ เขาเอียดแอดเอียดแอด Tsurunoyu ออนเซ็นดีเหลือเกิน ใครมีโอกาสมา Akita คุณต้องมานะ แล้วคนบ้าเที่ยวจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกติดตามนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย ไม่มีมือบ๊ายบายนะคะเพราะถือร่ม แต่บ๊ายบาย Tsurunoyu ออนเซ็น
ทุกคนคะ คือนัดมีเรื่องระทึกจะมาเล่าย้อนให้ฟังนะคะ เมื่อวานนัดไปเที่ยวที่หมู่บ้านซามูไรใช่ไหมคะ ออกไปนอกเมืองที่ไม่ได้อยู่ใน Tsurunoyu ออนเซ็นนะคะ แล้วนัดดูรอบรถบัสของ Tsurunoyu ผิด นัดมาถึงที่เนี่ยประมาณห้าโมงเก้านาที ทำไมทุกคนพอมาถึงปุ๊บมันมืดสนิทเลยนะทุกคน แล้วก็ไม่มีรถบัสของโรงแรมมารับ เราก็ใจเสียแล้ว เฮ้ย รถบัสไปไหนวะ สักพักไปดูรอบจริงๆอีกทีนึง รถบัสมันหมดแล้วทุกคน แล้วนัดไม่ได้บอกโรงแรมเอาไว้ว่า เธอมารับฉันตอนห้าโมงเก้านาทีด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วตรงห้าโมงอ่ะทุกคนจินตนาการว่ามืดแบบมืดแบบเที่ยงคืนอ่ะ แล้วไม่มีคนเลย แล้วนัดอยู่ในสถานีนี้ค่ะ อารุปะ แต่ว่าเขาปิดข้างในหมดเลยนะ เปิดข้างแค่ข้างนอกเพื่อให้เข้าห้องน้ำได้แล้วแบบมืดไม่มีคนแล้วมีหมีหมีดำอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ย คือข้างนอกมันจะมีหมีอ่ะ เราไม่สามารถเดินออกไปได้ทุกคน แล้วคือแบบตอนนั้นนะก็จิตตกแหละ ก็เลยแบบจะต้องกดโทรศัพท์หาโรงแรม โทรหาโรงแรมประมาณแบบ ห้าหกรอบอะกว่าเขาจะรับเว้ย แล้วสุดท้ายเขาก็โอเค เดี๋ยวเขามารับ วินาทีนั้นคือแบบเฮ้ยกูจะได้กลับโรงแรมปะวะ หรือว่าต้องนอนอยู่ที่สถานีอารุปะน่ะเนี่ย อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยเป็นเรื่องเล่าให้ฟังว่าทุกคน ถ้าทุกคนจะมาที่นี่นะคะ เช็คเวลาดีๆ หรือบอกกับเรียวกังที่ Tsurunoyu ว่าเราจะมาถึงอารุปะกี่โมง เขาจะได้เตรียมรถมารับให้นะคะ เพราะว่าเรียวกังเขาไม่ได้ standby แบบรับโทรศัพท์ และเขาก็ไม่ค่อยพูดภาษาญี่ปุ่นด้วย โชคดีมากที่เขาเข้าใจเราแล้วเขารับโทรศัพท์ เราเลยได้กลับไป Tsurunoyu อย่างปลอดภัยเมื่อวานนะคะ ที่นี่ค่ะ อารุปะ station มีเรื่องเล่า ประมาณนี้ <laughs> ดิฉันกลับมาที่อารุปะอีกแล้ว และที่อารุปะแห่งนี้นะคะ เขาเป็นกึ่งกึ่งพิพิธภัณฑ์ด้วยนะทุกคน เข้ามาแล้วก็เข้ามาดูบรรยากาศได้ แล้วก็มีภาษาไทยให้กดเป็นแบบวิดีโอดูได้ ดีเหมือนกันค่ะ เฮ้ย เรื่องเล่าระทึกนิดหน่อย ที่นี่ Tsurunoyu onsen และที่นี่อารุปะ station